พาเลาะ ได้โอกาสดีหน้าที่งาม สิไปเฮ็ดเล้ากบ น้อยครับผม เอาลูกฮวกมาเลี้ยงลูกออดมาเลี้ยงตั้งแต่เป็นฮวกบัดที่นี่ มันใหญ่แน่อยู่ แปดเก้าตัวนี่ครับผม เลี้ยงได้ประมาณจัก สองเดือนแล้วครับผมประมาณหกสิบมื้อ <laughs> เออมันใหญ่แล้วครับผม ที่เป็นแม่พันธุ์ได้อยู่บัดที่นี่เหล้ามันห่างครับ ฝนตกมาพายุลมพัดเหล้า มุ่งห่างที่พาไปซ่อมครับผมปะท่านผู้ชม ไปซ่อมเหล้ากบกันดอกมื้อนี้อากาศก็ดีครับบ่แดด อากาศครึ้มครับพายุเข้าละมั้งผมว่าปะท่านผู้ชม ไป ดูทำเหล้ากบครับสกายแล็บพ่วงข้างคือเก่าแล้วครับผม นี่เหล้ากบ คุณ เห็นแต่ผาด่างเขียวครับผม โอ้ยก็ยังว่าลมพัด หลังคาพังครับ เมบ เกือบแม่นเมบเอ็นเล่นวะ ไม่หักครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง สิไม่สวมไม่ครับสิเห็นหลังคาไม่ เพราะว่ากบเลี้ยงมาได้สองเดือนแล้วครับ สองเดือนกับหกสิบมื้อเนาะ นี่ครับผมเดี๋ยวจะเฮ็ดตรงนี้เราจะไปเฮ็ดมอง อ่าปล่อยลูกปลาน้ำครับผม มื้อนี้ได้โอกาสดี แดดมันบ่ฮ้อนครับ สิเฮ็ด มองปล่อยลูกปลากับ ซ่อม มองกบอยู่ สิดื้อออกไม่ก่อนครับผม มันมันเมบ ฝนตกแล้วมันหนัก ไม้มันเก่าครับไม้ เขียดมันเก่าแล้วมันมันเลยหัก สิรื้อออกก่อน รื้อออกน้อยนึงครับผมบัดที่นี่ก็ สิใส่ไม้สอดนั่นสิท่านผู้ชม ใส่ไม้สอดแทนเลยคุณไม้ครับผม <laughs> เตรียมมาฟังโอ้ย ก็ยังว่าเรากบครับเรากบมันพัง ฝนตกมาพายุลมพัดเนี่ย ไม้เก่าไม้บ่แข็งแรง จุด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 ท่านผู้ชมเห็นคนมันแลนมาเลยวะเดี๋ยวจะพาเบิ้งครับผมเลี้ยงไว้แต่เห็ดแนวเห็ดพันธุ์ครับผม ทำเลี้ยงไว้ถ้าทำพันธุ์ทำแนวพอนะ เออ เดี๋ยวจะ พามาเบิ้งตัวคนขึ้นเห็นบ่ ใหญ่ดอกท่านผู้ชม เลี้ยงแต่เป็นลูกออดพุ่นเด้ เลี้ยงตั้งแต่เป็นหัวคุณครับ เพราะว่าจะเห็ดพันธุ์เพราะว่าอัน ย่ำฝนตกฟ้าห้องน้ำขังนานบ่ใครมีกบ ห้องครับผมเพราะว่ากบธรรมชาติมันอยาก หายไปแน่หรอครับผมเพราะว่า คนคู่มือนี่เพิ่นใส่ไฟดีครับไฟซองกบนี่ย่างดีเด้ จับกบอยู่เลยนะฮะกบธรรมชาติมันจึงค่อยหายไป ที่พ่อค้าก็เลยไปเอาลูกกบ เพิ่นมาเลี้ยงไว้ที่เฮ็ดพันธุ์มัน เวลาฝนตกมาน้ำหงหน้ามัน คว้างก็จะเอาไป เอาซุ่มขังไว้ให้มันไข่ใส่แล้วก็จะเอาซุ่มมาแล้วเอามาขอคอกไว้ให้มันเป็นห่วงธรรมชาติลองเบิ่งนะ <laughs> ครับผมใส่น้ำบาดาลครับน้ำบาดาลก็มี มีอ่าดูด ดูดเลี้ยงไว้นะ มามาเบิ่งตัวกบครับผม มีกบแม่อยู่ หกตัวครับผม มีกบผู้อยู่ ประมาณสามรวมแล้วมันเป็นเก้าตัวครับกบแม่หก กบผู้สามรวมมันเป็นเก้าตัวครับมีกบอยู่เก้าตัวดีอยู่มันมีกบผู้อยู่ กบผู้น้อยอยู่สามตัวครับผมกบแม่นั่นหกตัว เฮ้อรวมหมดยังกบอยู่เก้าตัวครับผม เออนั่นเพิ่นสวบกินอยู่นะครับผมเห็นบ่ ท่านผู้ชม เอามาเบิ่งข้างๆนี่ อ่า กำลังกินเหยื่อครับ นี่แหละเห็ดคอกบ่ใหญ่ท่านผู้ชมเพราะว่ามันกบบ่หลายตัว นั่นเห็นบ่เพิ่นออกมา นั่นท่านผู้ชมโตเพิ่น ตัวนี้กบแม่ครับกบแม่ กบตัวเมียมีอยู่หกตัว กบตัวผู้มีอยู่สามร่วมกันก็เป็นเก้าตัวพอดี ลูกออดมันหลายอยู่แล้วครับผมแต่ว่ามันตาย มันบ่ใหญ่ใหญ่เก้าตัวครับ นั่นครับท่านผู้ชม เบิ่งเพิ่นเฮ็ดข้างบับบับว่าแต่ถิ่มยังลงไปเต้นขาบเลยครับผม <laughs> กบตัวเมียครับผม กบตัวเมียครับไว้แต่เฮ็ดพันธุ์ครับผม มาทำเถียงนา เพราะว่าได้ยิน ข่าวว่าฝนสิตก ก็เดือนนี้เป็นเดือนสิงหาเนาะครับเนาะสิงหากันยานี่ ธรรมดาฝนกับมาหนา หนานี่แหละครับ แม่นแรงมันไหนสิงหากันยาเนี่ยก็ต้องมาครับผม ขันมามาสิงหากันยานี่บ่ได้เกี่ยวเขาดอกครับผม บัดที่นี่ก็เลยสิลงมาเฮ็ดเถียงครับ ลงมาเฮ็ดเถียง เพราะว่าน้ำหงสา ก็สิเอาลูกปลามาปล่อย ไปเว้าลูกปลาเขาไว้แล้ว ครับผมบัดที่นี่รอแตะน้ำครับงวดก้อนฝนตกมาน้ำหง บาดได้ฝนแรง บ่ได้คำนวณว่าจากเดือนจากมือวะ หูแต่ว่าน้ำออกบกออกหมดเลย <laughs> เราเรียกว่าเพียงว่าเข้านี่ครับ บัดที่นี่มันหอดเดือนสิงหากันยา ฝนหนาจะมาเดือนสองเดือนนี่แหละครับก็เลยมาเตรียม เถียงหน้า เอาไว้ให้จะเอาลูกปลามาปล่อยก็ได้มานอนเฝ้าครับ มาเฮ็ดเถียงหน้าไหม เถียงเก่ามันหน่อยครับ ฝนฟ้าเขา นี่ครับ อันเก่า อันเก่ามันหน่อยมันเป็นร่างลานเก่าครับผม เป็นร่างลานนี้พอค่าเฮ็ด ไว้แต่ ให้คนเซาไปก่อสร้างไงล่ะครับ สามสี่ตัวบัดนี้ผู้เพิ่นเคยเซาเพิ่นเพิ่น ภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นตายเนาะภาษาธรรมะเอิ้นหมดบุญหมดกรรมหมดเวรพะนะ มันน้อยครับบัดนี้มาต่อเติมนี่เอาเสา ไม้พันศาสตร์ได้ครับนี่เสานี่ก็ได้ไม้พันศาสตร์ครับ เขาว่ามันเจียนคักว่าท่านปวกบ่ใครกินเอาเอามาล่องเบิ่งครับ จักหน่อยทีมงานมา ลูกหลานมา ขึ้นตีหลังคาเดี๋ยวก็สิเอาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ
ตัวไหนไปหน่อยนะไงมันหนีไหม
อืมเอาอีกจักต้นบ่
เดี๋ยวผมตีโค้งก่อนพอ
เนาะ
ผมยานใหม่มันเหลือ
สิลอง แม่นอยู่
ขึ้นได้พอแต่ว่าขึ้นนี่มัน
ตัดตัดข้างล่างก่อนมึงล่ะตัดแผลก่อนไปลูกนั่นเดี๋ยวเขียวๆ
โอ้ยแต่รับเม็ดมาแล้ว
เอากลางรถเข้า มันมันยามผลตะลุกดึงขึ้นไปน้อย
หืม
ดึงขึ้นไปยังน้อย ดึงขึ้นไปเออเออนี่นะนี่นะนี่นะพอดีเท่าพอดีพอดี
บอพอนี่ให้มันยืนออกมานี่แล้วปุ๊บตัวนี้ไปก่อไฟก็ได้เนาะ
เออ
อนาคต
เออเออเท่านั้นละล่ะ
อืมโอเคขึ้น
เออ กวางง่ายกว่าเก่า เออได้ช่างฝีมือดี ช่างก่อสร้างช่างเอกช่างโทนี่ มาเฮ็ดมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้ เอามาเฮ็ดเถียงหน้าวะ ตั้งแต่ก่อนไปเฮ็ด ตึกสามชั้นสี่ชั้น มื้อนี้มาเฮ็ดเถียงหน้า <laughs> เธอหมาหอน เอาตะปูซี่ตีเลยเด้อนายเด้อ
ครับ
อีตัวนี้เอาเอาข้างไม้ตัวนี้ละเอาข้างไม้ขันมันบ่ถึงให้เฮาตีไม้ตอมอซอเอาได้เอา
โอ้พ่อข้ามันอาจจะเอาเอาบันไดมานำเนาะ
นี่แหละขึ้นนี่
มันจะยกติ้งสูงอยู่
เออบักลาขึ้นไปเลยตี
เห็นบ่ นู่น
นั่นเอารถสกายแลบพ่อเขามากเลยจ้ะ
มันได้พอเลย
เอาบักลา เออบักบักเดี๋ยวบักลา เดี๋ยวไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวเสียวสกายแลบมาให้เด้อ
ลอง บ่
บักลาเจ้าไว้ก่อนเด้อ
อ่าได้
นี่สิถอยสกายแลบมา
นี่ตัวนั้นได้ต่อเป็นเพิ่งนี่
เออเออเอาสกายแลบพ่อเขามา
เดี๋ยวแป๊บเดียวก็มุ่งเสร็จแล้ว
สกายแลบพ่อเขาไป
ถ้าเป็นนี่ก็มุ่งนี่ปึ๊บ
เอา
โอ้ใส่ใส่กระเบื้อง
บ่ใส่ทั้งสีก้อนหลักกันว่าพ่อยังเอากระเบียงใส่
อ๋อไม่ต้องเอาพ่อเนี่ยพ่อมันจับไว้เนี่ยผมจะขึ้นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเอาเอาเอาตัวนี้เข้าไปให้บังลายินก่อน
โอ้ยผมอยากจะคาดจับเนี่ยไม่ได้ซอยเลย
พ่อเพียงหรอเอาดีบัดนี้เอา
ไม่มาเลย
นั่น
ว่าบากพ่อ
ยืนเลย
ตัวว่ามาบางอย่างนี่ตัวยางเก่ง
บาด อ่า
เอากระโดดละ
ท่านหัวเนี่ยบอกได้ไหม
อันนี้ เสมอกันบ่
เฮ็ดอีหยังล่ะไว้จังซี่ โอ้ ที่ถ้าบรรยากาศเอากับผู้หญิงมานอนนี่บ่ โอ้ยเบิ่งกองคุยกองทานเด้อ
ผมเบิ่งแล้วกลับมาเห็นพ่อค้าแล้วยังอยู่คนเดียวเลยมาซอยเพิ่น
เออยาเด้อ อย่าไปเส้นเหล่าน้ำผึ้งหวาน
ผมไม่ได้ไปเส้นไปมาเลยล่ะ
อันหูว่าเส้นเยอะยากเลย คนยังหวน
จะลงมาได้ยังไงคุณนาย
สูบก้อนน่ะเจ้าเส้นน้ำผึ้งหวานทำบอกเขา
เส้นไหนแต่ปีพศไหนล่ะ
หาไปเส้นพอดี
ผมไม่ได้ไปเส้นเขา
โอ้ยเขาว่าไปจะได้เกี่ยวพญาค่าเนาะ โอ้ย โอ้ยหัวของข้าของข้าเลย คนกับของคนไปที่อยู่อยู่
อุ้ยถูกหัวงี้
ดึงไปได้ได้เด้อ
พอแล้ว
ดึงไปดึงไป
เนี่ยออกกำลังกายมั้งเนาะ
เอ้ยอยู่ไปเฮียน
เดี๋ยวนี้อยู่ในนู่นมันว่างเปล่า
นั่น เออ
มันเล่นจังซี่มันก็มีความสุขตัวไอ้คนเอ้ยปล่อยผมเถอะ
นั่น
เดี๋ยวนี้ปูนบ่บ่สาบเด็กปูนน่ะนะ
ผมจะไปผู้ใดดอก ฮะ
ก็สาบปูนให้มันแล้วบ่ฮอนใช่หรอ
เอาไปหันแล้วมันจะสิเป็นแหละ ถ้ามันบอกมาเนี่ย จะว่าจะใส่กับปูน
หัวแตกแล้วบอกว่าดี
ไม่ต้องเอาออกมาแล้วถอนไม้ก็ได้เออแมนแมนอยู่มันมัน
อ๋อว่าไง บ่มันมันสิบ่ได้ตรงกับตัวนั้นนี่
แมนแมนมันมันแมนแมนบ่เขาก็ลืมไปเนาะ
อืมดูเลย
แมนอยู่ล่ะแมนอยู่แมนอยู่
โอ้คุณลาเป็นเจ้าอยู่สู่ผู้ยางค่ะ
เร่งเร่งเร่งโอ้โอ้
อืมพอต้องเป็นคนเร่งในวันนี้เดี๋ยวเรามุ่งแป๊บเดียวแค่นั้น
เออ เออมันมันใส่ได้แล้ว
ตัวนั้นก็ดึงไปใส่หัน
เออ
ขาวมันลงเอาเนื้อมาล็อกแล้ว
เออ บัดนี้ล่ะบัดที่นี่มอง พักมองเศร้า
อืมเพื่อไหนมานั่งเล่นเนาะ
เออบัดนี้ลูกลูกก็จะลูกปลามาด้วยบัดนี้ คนตกมา
อืมผมสิคิดว่าจะผมจะเฮ็ดอยู่
ว่าเขาจะหกไว้มานางเฝ้าหยังหกปันตะกกใหม่กกไหล เราก็ตัดเห็ดฟื้นหมดเลยดิ ตัดไปขายมันเป็นแป้นเลย
จริงๆแต่ผมง้อแหละพ่อนไปนอนเดี๋ยวไป
ว่าไปไสเคยลงมายามมาขึ้นก็ลงมา
นะ น่ะ โอ้
เขายังบ่ทันกินขนอกมายากเด้อ
เอาไปกินเขาว่างไงตัวสัน
บ่เคยกินข้าวกินน้ำขนอกมานี่บ่มีไผเบิ่งเด้อ
ผมกินมาแล้วเราบ่รู้
วางสันเนี่ยเว้ยโอ้ยเนาะ
ผมมาปิดเตาเดี๋ยวผมจะกลับไปผมจะไปอันนั้น
บ่ทันกินบ่ทันได้กิน กินข้าวบ่ได้กิน
วางสันเนี่ย ตกใจหมด
เราว่าได้กินข้าวเด้
โอ้
ฮะ
บ่ทันได้กินข้าวจักคำบ่เห็นกินข่อยอยู่แตะครัวบ่เห็นกิน
ผมกินแล้วนะผมข้าวเม็ดเดียวผมอยู่ได้สิบมื้อ
นับแต่มือเป็นบ้าเนาะเจ้าเป็นแนวใดเด้อ
อันนี้มันตีนี่มุ่งเหมือนตัวมึงเนี่ยจบนะบ่ค่ะ
เอ้ย เมื่อไหร่มัดเนี่ยเลย
ฮะ
เมื่อไหร่
ไปหลายตัว
ที่ข้างบนนั่นแหละ นี่แค่ที่ข้างบน
เฮ้ยผมว่าเขา
เออทำมันเนาะ
ไปนี่เนาะ
มันแค้นมันตัดเลย ตัวตี มันตัด
อันนี้มันเป็นมุ่งอยู่ว่า
มันได้
ที่หลังของผม
นั่น
เออปากกันไปมุ่งไหนแล้วพอวัน
นั่นมัน ตัว
อืมดึงเข้าไปพอแต่คนสีมีอยู่
ที่นำไปเขาเอาเชียงเขาก็ไม่ต้องการไปนี้เอามุงเลยที่นี่
อืม
เขาไม่ต้องมาใส่อีกนะจะต้องใส่ไปอีกหลาย เออไม่ต้องใส่ไปนั่น ไม่ต้องไปเอาตัวนี้อีกเอาเชียงไปอีกนี่ก็ใส่ไม่อีกเป็นเมียลาอีกไป
อืม
อยาก ไม่เห็นเลยไปอีกสามตัวอีกคุณหนึ่งหลักคุณของนี่
อืม
นั่นตัววันนี้ตัวเลย
เอาช่วยตีสินะบ้างนะตัวนึงบ้างกลางตัวนึง
แต่ว่ากลางตัวนี้ก็เลยมุงเลย
จบ อืม จะมุ่ง
ข้างล่างครับ
ก้อนฝากไว้เด้อพอเด้อ
เออ เอาควันไว้เนี่ยเนาะ
อืม
เดี๋ยวขึ้นเอาเอาขึ้นไปควันเดี๋ยว แล้วเจ้าล่ะเอ้ยนายเอ้ย
โอ้ยสาธุเด้อพอเด้อของกัน ไม่ได้คิดอย่างมากหรอก
เออนี่ก็ตีลงไปนี่อยู่เลย เห็นบ่ล่ะบัด
ทั้งสีแหละพ่อข้า
อ่า เออ จบเป็นตัวที่ฉันเอ้ย ไม่บ่อยากให้เท่า เอ้ย ออกอาการท่านผู้ชม ที่งานก็ได้ เอา แล้วเหรอครับ กินข้าวเที่ยงก่อนว่าที่นี่ท่านผู้ชม <laughs> ที่แรกมีสองคนครับผม ไปมา ผู้ที่สองเมาพอนะกลับบ้านหันลาดเอาจวดจวดเด้อ